เออเอา้นก่อนครับยัๆเข้าไปไกลๆเนี่เอาดับให้จังเอาสามสองสองครึ่งอดีมเด้อเด้อบอหน้าเด้อเอาหนึ่งหอมแก่เนี้ยครับจ้กปหนึงไปไปพอรเนี้ยันได้เออ เอาเลยโฮมเลยนี่เอาไปดเจ้าสาวโฮมเกมเจ้าบาเออนี่เรียรลายไว้ดีแล้วเอาต่ดุดีครับสี่อันัีเขาจัดมากเลยเจ้าเอาไป้เลคุทาอกออกมวนรับการรัีเลยเอาไปเกี่ยเร่ียวกัน อาตัปน้น่งเป็นหาที่ว่อ <laughs> เอายสื้อเดิมไปแข่งนักขัณฑ์เขาออกหมดเสื้อน้ากันไปเลยเติมเสริมสักช่วยเป็นอาลา เดียวเขาพอพอดไดยเด้อบริเด้อของัำให้ยืนยาวมา